สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนี้ก็มาที่ ร้านแม่น้องมิ้งนะครับ ไดโนเสาร์พันไม้เปลี่ยนบรรยากาศจากในสวนนะครับ เจอแม่น้องมิ้งแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไดโนเสาร์พันไม้นะครับ
ไดโนเสาร์พันไม้ค่ะ
แล้วก็เปิดทุกวันนะเพื่อนๆ
สิบโมง ถึงสี่โมงเย็น
สิบโมงเช้าถึงสี่โมง เย็นนะครับปิดวันพฤหัส
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้เรามาที่สวนนะครับเอามาที่ร้านอาทิตย์ที่แล้วมาที่สวนอาทิตย์นี้แม่น้องมิงก็จัดเซต เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะ อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นเซตเนาะ ขายดีมากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วขายดีมากนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับเพื่อนๆบางต้น มันจะสลับกันนะเพราะ
ก็บางตัวมันหมด
คือ บางตัวมันหมดเนาะพี่เนาะ
ค่ะบางตัวมันหมดก็เลยต้องใช้เซตใหม่ค่ะ
บางตัวมันหมดก็เลยต้องมาเป็นเซตใหม่นะเพื่อนๆเพราะขายดีมากเพื่อนๆมันส่งฟรีเนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วโยนนี่ส่งฟรีไหมครับ
ส่งฟรีเหมือน
ส่งฟรีเหมือนเดิมยืนยัน
แล้วก็ลด
ลดด้วยส่งฟรีด้วยยืนยันคำเดิมนะครับมา
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่
ซึ่ง อันนี้ก็
เอา
ตอนนี้ยังยังมีอยู่ก็ยังเซต อ่าเดิมนะคะร้อยเก้าสิบ
เซตนี้ก็จะเป็นสับรถสีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี ปกติเราซื้อหนึ่งกระถางกี่บาทพี่
อ่ากระถางละร้อยยี่สิบนะคะ
ปกติหนึ่งกระถางร้อยยี่สิบบาท
ใช่
ถ้าซื้อแยกนะครับ
ใช่
สองกระถางก็สองร้อย
สี่สิบ
สี่สิบ
สามกระถางสามร้อยหกสิบ
สามกระถางสามร้อยสิบแต่ตอนนี้
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบส่งฟรี
ค่ะ
สายใครที่ชอบนะครับ หรือใครที่กำลังอยากเลี้ยงเขามีความสวยงามเนาะพี่เนาะ
ใช่ขายดีนะ
สวยงามจริงนะสับปะรดสีนะครับ
ค่ะเพราะว่าลูกค้าสั่งเพิ่ม
เนี่ยถือว่า นี่จะคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ช่วงก่อนปีใหม่ใช่ไหมครับพี่
ใช่
เดี๋ยวก่อนปีใหม่เราจะ
ว่างๆก็เลี้ยงไม้กัน
จะว่างๆก็เลี้ยงไม้กันเราจะเอาต้นไม้มาแบบ ช่วงนี้จะเอาต้นไม้ คือไอ้ต้นไม้พวกนี้ที่แม่น้องมิ้งสามารถนำมาขายในราคาถูกเพราะเป็นต้นไม้ตัวเองนะเพื่อนๆใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ค่ะสับปะรดสีเป็นของทาง
จะเป็นของตัวเองนะครับไม่ใช่ไปไปซื้อเขามาแล้วยอมมาขายขาดทุนนะไม่ใช่นะจะเป็นต้นไม้ตัวเองในสวนก็จะเอามาคืนกำไรให้กับลูกค้านะ หมดแล้วหมดเลยนะเพื่อนๆมีจำนวนไม่เยอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับส่งฟรีคุ้มมากใครไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับ มาเซตที่สอง
เซตที่สองก็ หวานๆเลยนะ
บอก
อันนี้
บอกชื่อกันครับ มันมี
ออมออมสามกษัตริย์เนาะ
ออมสามกษัตริย์จะมีชมพู
จะมีออมชมพู ออมเงินออมทอง
ออมเงิน ออมทอง
ค่ะ
ปกติไอตัวออมนี่กี่บาทสามกษัตริย์
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบถ้าขายเดียวๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ก็กล้ามขน
กามขนนะครับ
กล้ามสีกำลังชัดๆอันนี้
กามขน
สองร้อยห้าสิบ
เดียวๆไปที่สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ก็กอใหญ่ๆร้อยห้าสิบ
ไอตัวนี้เจ้าหญิง
ค่ะ
โอ้ต้นไม้ของแม่ชื่อ
ต้นไม้ของแม่ Golden Mosaic
โกลเด้นโมเสส ปกติ
ตอนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งตอนนี้สี่ร้อย
ปกติสามชุดเนี้ยสี่ห้าร้อยสิบแต่ตอนนี้ขายสี่ร้อยบาทถ้วนส่งฟรีครับเพื่อนๆนี่นะครับ
ใช่ส่งฟรีค่ะ
ตัวนี้ไอไอตัวนี้
อันนี้สวย
สวยเนาะเนี่ยสองต้นนี้ก็
ใช่อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
นี่นะครับ
เพราะเป็นกอแล้วค่ะ
เป็นกอแล้วนะเพื่อนๆถ้าใครที่สนใจไม่ต้องลังเลนะครับ ถ้าอาทิตย์หน้ามันหมดชุดนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นอื่นนะ
ก็ต้องเป็นต้นไม้ต้นอื่นค่ะ แต่เส้นนี้คุ้มค่ะ
เซตนี้คุ้มสี่ร้อยส่งฟรีนะครับ
โอเคค่ะ
มา
แล้วก็จะมา
เซตที่สามนะครับ
ตอนนี้ลายชัดๆ พาไลโซ
ใครที่ชอบอ๋อตัวนี้จะเป็น
พาไลโซ
พาริโซหนึ่งต้นนะครับ
แล้วก็เงินไหลมา
เงินอะไรมา
ด่างนะคะด่างสวยๆ
ด่างปกติพาริโซกี่บาท
อ่าสองร้อยค่ะ
สองร้อย
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ไหลมาหนึ่งร้อยสิบบาท
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบบาทนะครับปกติเจ็ดร้อยสิบบาท
ตอนนี้ห้าร้อยส่งฟรี
ตอนนี้ห้าร้อยส่งฟรีก็จะได้พาริโซแล้วก็ไหลมาแล้วก็ ใบเลื่อยนะครับเพื่อนๆห้าร้อยส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
ลดไปสองร้อยสิบบาท
ห้าร้อยส่งฟรีนะคะ อ่า
เซตที่สามนะครับ
โอเค
บอกนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
<laughs> แล้วก็ อันนี้จะ นี่เลย
ตัวนี้ก็จะเป็นฟิโลดับเงินสวยนะเพื่อนๆตัวนี้
พี่โรดาบเงิน แข็งแรงมาก
ปกติกี่บาทพี่
สองร้อยค่ะ
ปกติสองร้อยนะครับเดียวๆ
อันนี้ก็สองร้อย
ตัวนี้ก็จะเป็น
ดาบพระพรหม
กวักพระพรหมนะครับปกติก็สองร้อยตัวนี้สวยนะถ้าเป็นฟอร์มเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่หลอดใหม่นะครับ นี่นะครับ
แล้วก็ อันนี้สีทองอลาม
สีทองสวยเพื่อนๆ
ใบเลื่อยสีทอง
ปกติกี่บาทพี่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบบาทนะครับ
ก็จะเป็น ราคานี้เลย
บางทีเพื่อนๆบางทีราคามันจะเกินเจ็ดร้อยสิบอยู่แล้วแต่พี่แกนำมาลดแล้วก็ยังลดอีกนะครับลดอีกสองสองรอบสามรอบครับคือเป็นต้นไม้ของพี่แกเองนะเพื่อนๆเหลือห้าร้อยบาทส่งฟรีเพื่อนๆชุดนี้จะไม่เหมือนกับเซตที่แล้วเนาะพี่เนาะเพราะเซตที่แล้ว
เจ็ดร้อยไม่ขาย ค่ะ จ้ะ
บางต้นมันหมดไปแล้วนะครับไม่สามารถนำมาจัดรวมได้นะเพื่อนๆดูคลิปต่อคลิปนะ ไม่ใช่ไปดูไอ้คลิปก่อนแล้วนำมาซื้อนะบางเพราะต้นไม้มันหมดไปแล้วนะครับ มาต้นนี้พี่
อันนี้ใบกำลังงามเนาะ
ไอ้ต้นเนี้ยถ้าใหญ่สวยนะพี่เนาะ
ใช่ ใบกำลังใหญ่
ชื่ออะไรพี่
กอลิซัม
กอริออซัม
กอลิออซัม
ตัวเนี้ยฟอร์มสวยนะเพื่อนๆมีจำนวนจำกัดนะทุกทุกเซตนะเพื่อนๆกี่บาทพี่
กอลิออซัมตัวนี้
ปกติกอริ
สามร้อยห้าสิบ
ปกติมาเดียวๆสามร้อยสิบบาทนะครับกอริ
ค่ะ แล้วก็อันนี้มิ้วคอน
มิวคอน ปกติกี่บาทพี่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ปกติเดียวๆหนึ่งร้อยสิบบาท
อันนี้ก็ทีคิง
ทีคิง
ร้อยห้าสิบ
นี่นะเพื่อนๆทีคิงสวยเนาะพี่เนาะ
ใช
สว่ยจริง นี่ครับหนึ่งร้อยสิบบาท
รวมแล้วก็จะอยู่ที่ราคา
นี่ครับ
แค่กอลิซัมก็คุ้มแล้วนะ
ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ยอ่า
ก็คุ้มแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวก็โตไปสวยงามมากเนาะพี่เนาะ
ใช่
ห้าร้อยส่งฟรีเพื่อนๆมีจำนวนจำกัดนะครับ ห้ามพลาดนะครับชอบเซตไหนก็แคปหน้าจอมานะครับถ้าไม่แคปก็เขียนว่า กอริออซัมมาเดี๋ยวพี่แกก็ จะส่งรูปให้นะครับ มา ตัวนี้
ตัวนี้ ลายเด็ก
ใครที่ชอบ นี่นะครับ
ๆ อีพีมา
สายด่างสายด่างเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สายด่างทั้งหมดเลยเพื่อนๆมาขอดูต้นแรกก่อน
ใช่ อีพีมาเบิร์นสามร้อยห้าสิบสามร้อยเก้าสิบนะ
อีพี่มาเบิ้ลเดียวเดียวสามร้อยเก้าสิบบาท
แล้วก็ อันนี้ไทยคอน
ไทคอนเดียวเดียว
หกร้อยห้าสิบ
ไทคอนเดียวเดียวหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แล้วอันนี้ปีกนกด่าง
ปีกนกด่าง
ด่างเยอะเยอะเยอะ
เดียวเดียวกี่บาทพี่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ชุดนี้นะครับ จะเป็นรวมตัวด่างหมดนะเพื่อนแค่ไอตัวนั้นอะ
เหลือพันหนึ่งส่งฟรี
ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เหลือ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีผมว่าได้ไอสองต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
ใครที่ชอบแนวเนี้ยเหมือนซื้อไอ้ต้นนั้นแล้วแล้วก็แถมไอ้พวกนี้ไว้ดูเล่นเพื่อนๆ
ใช่แล้วตัวนี้ด่างสวยด้วยนะ
ต้นเนี้ยถ้าเป็นกอเนาะขึ้นเสาหลักจะสวยงามมากเนาะพี่เนาะ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับมา นี่ไอ้ตัวนี้
แล้วตัวนี้ก็ พี่โลหูช้างด่าง
ฟิโลหูช้างด่างนะครับ
ด่าง
ไอ้ตัวนี้ด่างนะเพื่อนๆฟิโลหูช้างด่างนะต้นนี้
แล้วก็จะเป็น
กวักโบราณด่าง เนาะพี่เนาะ
มีหน่อแล้วค่ะ
ปกปกติไอ้ฟิโลนั่นกี่บาทพี่
อันนี้
หูช้างด่างเดียวเดียว
อ่าหกร้อยห้าสิบค่ะ
เดียวเดียวมาที่หกร้อยห้าสิบถ้าต้นนี้ละพี่กวักโบราณด่าง
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็น
ก็ สองร้อยห้าสิบ
บอลกระดาษด่างนะครับเพื่อนๆสองร้อยสิบบาทตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีย้ำนะครับเพื่อนๆส่งฟรีเพื่อนๆก็ตัดไปเลยหนึ่งร้อยสิบบาทก็เหลือสามต้นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลือกเอานะครับเซตไหนก็เลือกเอานะครับ แปดร้อยสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ลายสวยนะต้องไป ไล่สีเพราะว่า ไม้อยู่ในร่มนานแต่ใบด่างทุกใบอ่ะ
ด่างทุกใบไม้พี่แกอยู่ในร่มนานนะครับ ไเซตนี้ใครที่ชอบแบบแนวแบบฟิโลเนาะพี่เนาะ ดูราคาก่อนนะเพื่อนๆนี่
ใช่ ก้านส้มอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
ก้านส้มมาที่สองร้อยสิบบาทเดียวๆนะครับ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ก้านน้ำตาลสามร้อยสิบบาทเดียวๆฟิโล
อันก็สองร้อยห้าสิบ
ฟิโลทองใช่พี่
อ่าไวโอลินสีทอง
ไวโอลินสีทอง
ก็จะ ลดเหลือห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยสิบบาทส่งฟรีเพื่อนๆ เหมือนได้สองต้นนี้ฟรีเพื่อนๆซื้อสองต้นเนี่ย เพราะสวยงามอยู่แล้ว แล้วก็ได้แถมต้นนั้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ได้
คือได้ส่งฟรีเพื่อนๆ เซตที่แล้วเนาะพี่เนาะขายดีมากเนาะ
ใช่
ไอ้ที่ไปถ่ายที่สวนนะครับ
ก็เลยมาจัดเพิ่มเติมเพราะว่าบางตัวมันหมด
มัน คือ บางตัวหมดนะครับ
ค่ะ
บางตัวหมดเพื่อนๆไม่ต้องรอนะครับไม่ใช่ว่าจะมีมาเป็นร้อยเซตนะเพื่อนๆ
แล้วก็
บางที เซตหนึ่งก็มีแค่สองเซตเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ใครรีบโทรมาก็เอาไปเลยนะครับ มันมีไม่เยอะ
ก็ตัวนี้
มาไอ้ตัวนี้กำลังสวยพี่
เศรษฐีมีทรัพย์สีทองเนาะ
เศรษฐีมีทรัพย์สีทองปกติเดียวๆกี่บาทพี่
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยสิบบาทฟอร์มกำลังสวย
อันนี้ก็เศรษฐีมีทรัพย์ตัวด่างก็ร้อยห้าสิบ
เศรษ ฐีมีทรัพย์ตัวด่างก็หนึ่งร้อยสิบบาทเดียวๆโคตรรวย
อันนี้คนรวยคนเศรษฐีเนาะ
โคตรเศรษฐี
อ่าร้อยห้าสิบเนาะ
สวยนะพี่เนาะหนึ่งร้อยสิบบาท
เป็นสี่ร้อยห้าสิบ
สามร้อยส่งฟรีเพื่อนๆมงคลทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ยใครที่ชอบแนวแบบสายมงคลนะเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากเลยต้นนี้ ได้สามต้นนะ ตกต้นละร้อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
คุ้มมากนี่ ต้นนี้คุ้มจริงๆสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเซ็ต เนี่ยน่าจะคุ้มเดี๋ยวเรามาเดินมาบอกอีกทีหนึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังตัดสินใจนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่เนาะ
ค่ะแล้ว อ่า วันอังคารนะคะ วันพุธเนาะวันพุธ
วันพุธ
จะมีโชคเก้าชั้นมานำเสนอราคาน่ารักน่ารัก
วันพุธนะครับ
ลายสวยๆค่ะ
ลายสวยๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนเผื่อเพื่อนๆคนไหน กำลังตัดสินใจว่าจะเอาเซตไหนผมว่าเซตไหนที่คุ้มที่สุดหรือ กำลังน่าลุ้นนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆไอ้ต้นนี้เซตนี้ก็น่าลุ้นนะเพื่อนๆนี่ เพราะตัวเนี้ยโตไปจะสวยงามจริงเพื่อนๆนี่เซตนี้ห้าร้อยส่งฟรี ไม่ต้องมาซื้อเองครับ ห้าร้อยส่งฟรีนะครับ แล้วก็ไอ้นี่แหละ นี่ครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองเนี่ยสามกระถาง ส่งฟรีด้วย ค่าแพ็คก็ ค่ากระดาษค่าอะไรก็ตกไปหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนๆเหมือนได้ต้นละสิบยี่สิบบาทเนี่ย นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ ก็เป็นเซตนี้พอเนาะพี่เนาะ มีอะไรทิ้งท้ายสำหรับเซตที่แล้วไหมพี่
ก็ก็
เซตที่แล้ว
เซตที่แล้วก็หมดไปอ่าส่งไป
ส่งส่งไปยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ก
ก็
็ ไม้ที่อยู่ที่นี่บางตัวก็ยังมีอยู่นะคะ
บางตัวก็ยังมีอยู่นะครับ
ถ้าลูกค้าสนใจที่ไม่ใช่เซ็ตก็จะ สอบถามมาได้ เดี๋ยวจะคิดราคาพิเศษ
ถ้าเดียวเดียวอ่ะ เดียวเดียว
ก็ได้ค่ะ
จะลดให้นะครับ เดียวเดียวลดให้นะครับ ลดได้ทุกต้นมาซื้อที่สวนก็ ลดให้ทุกต้นนะครับ มาซื้อที่สวนนะครับ
ค่ะ
โอเคเนาะคลิปนี้ เราลากันไปก่อนนะครับเนาะ
จ้า โอเค
สวัสดีครับ อะไรกัดผมเนี่ย